วันนี้พามาดูมะพร้าวทะเลทรายใบด่างนะคะ เป็น Dorstenia Foetida Variegata นะคะ เราชอบใบของเขานะคะ ที่จะมีความเป็นศิลปะนะคะ ถึงจะด่างก็แต่ละใบก็ไม่ได้ด่างออกมาเหมือนกันนะคะ ต้นนี้อยู่กับเรามาประมาณสองปีแล้วนะคะ ตอนซื้อก็โตแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยซื้อมาประมาณ สามร้อย บาทนะคะ การเลี้ยงนะคะ มะพร้าวทะเลทรายเนี่ยมีความพิเศษนะคะ เลี้ยงค่อนข้างง่ายมากนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงเป็นฟอร์มที่เราอยากได้ด้วยนะ หากใครชอบใบเยอะนะคะ ก็เลี้ยงในกระถางที่มีดินเยอะหน่อย แล้วก็ให้น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ หากใครชอบใบที่ไม่ค่อยมากนะคะ ก็ให้น้ำน้อยหน่อยนะคะ ใบเขาก็จะไม่ได้เยอะ หรือหากใครที่ชอบเป็นลักษณะเหมือนบอนไซนะคะ เราก็จะเลี้ยงแดดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ให้น้ำน้อยนะ มันก็จะออกมาเป็นโขดนะคะ แล้วก็ตัวใบก็จะไม่ได้เยอะ มันก็จะออกมาเป็นเหมือนบอนไซนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความหมายทั้งหมดทั้งปวงคือดินควรจะต้องเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ การขยายพันธุ์ค่ะ สำหรับเราแล้วนะ ตอนนี้รู้อย่างเดียวเลยคือเพาะเมล็ดเลยนะคะ อันนี้คือต้นเล็กนี่นะคะ ก็คือได้มาจากแม่ต้นตะกี้นะคะ โดยการดีดออกมาของเขาเองนะคะ เขาโตเต็มที่แล้วเขาก็มีเมล็ด แล้วเขาก็ดีดเมล็ดออกมานะคะ อันนี้ก็คือไปเก็บที่กระถางอื่นนะคะ เขาดีดออกมา แล้วก็ไปตกที่กระถางอื่น แล้วก็มีเห็นงอกออกมา เราก็เอามาลงกระถางนะคะ ถ้าเราใจร้อนนะคะ รอเมล็ดดีดไม่ไหวนะคะ เราก็ซื้อเป็นเมล็ดนะคะ จากร้านทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มาเพาะเองนะคะ พอตนี้นะคะ เราซื้อเมล็ดมาจาก Lazada นะคะ ซื้อมา เจ็ดสิบ เมล็ดนะ เพาะได้ประมาณ หนึ่ง เดือนและเห็นใบด่างออกมาแล้วนะคะ ค่อนข้างชัดเจน แต่อัตราการงอกเนี่ยซื้อมา เจ็ดสิบ เมล็ดนะคะ ตอนนี้ของเราเนี่ยงอกไปแค่ประมาณ สิบเก้า ต้นนะคะ ก็แบบนี้